เพราะอะไร เพราะอะไรทำไมถึงไม่เห็นสระคะ เพราะอะไร
ทำไมอ่านว่านก สระไปไหน เออ
อ่ะตอนนี้สระของเพื่อนไปไหนคำว่านกเนี่ยคำว่านกกับคำว่ากลสระไปไหนคะ
เมื่อก่อนป้าเมื่อก่อนกูเล่นแบบ
อ่ะก่อนอื่นเลย คำว่านกกับคำว่ากลเดี๋ยวครูขอไปก่อน
ป้ามึงกินนมหมดยัง
อ่ะ คำว่านกกับคำว่ากลมันคือสระอะไรคะ
ป้าดู เมื่อก่อนกูเคยเล่นตาม
สระโออ่ะแล้วทำไมตอนนี้ถึงเราไม่เห็น
มันจะมีเสียงดังปุ๊บ
สระโอคะ เพราะอะไรทำไมถึงเรามองไม่เห็นสระโอ เพราะอะไรมีสระอูเหรอเพราะอะไร เพราะว่าเป็นสระลดรูปเราจึงไม่เห็นสระโอ แต่เวลาเราสะกดเราก็สะกดนอโอกอนกอ่านว่า นกนั่นเองนะคะจำไว้ให้ดีว่าในพยัญชนะไทยเราเนี่ยในคำที่เราพูดในภาษาไทยเราอ่ะมีสระลดรูปด้วยเพราะฉะนั้นบางคำเราอาจจะมองไม่เห็นสระก็ได้ เดี๋ยวครูจะดูกลุ่มผู้หญิงนะคะใครหยิบคำที่ไม่มีสระลดรูปมาแล้วอธิบายไม่ได้นะ ถือว่าไม่สนใจเรียนไม่ผ่านกิจกรรมนี้นะคะ อ่ะ
สระลดรูปจำไว้ด้วยนะลูกคุณครูเขาสอนนะ
เก่งมาก อ่ะคนต่อมาใครคือคนต่อมา ใครคือคนต่อมา
ได้ไหม ในอะไร
ไหนเหลือเนนอะไรบ้างเนนเก้าเนนไบร์ทแล้วก็น้ำใช่ไหมคะ
หนูได้ไหม
ผมไม่ใช่เนน
อ่ะ
ถ้าได้ยกมือทำเลย
ก็ไม่ใช่เนนไงก็น้ำไงอ่ะใครคนต่อมาคือใคร
เน้น
คือน้ำเหรอใช่ไหมอ่ะน้ำชูใบให้เพื่อนดูแนะนำตัวก็เลย
ชื่อ
สวัสดีครับผมชื่อน้ำ
ไม่ได้ยินครับ
อ่ะ เสียงดัง
ป้าไม่ได้ยินครับ
ต้องให้ทุกคนได้ยิน
สวัสดีครับผมชื่อน้ำเนนแดด
อ่ะ
ผมจะมานำเสนอคำว่าปู
คำว่าอะไรนะไม่ได้ยินเลย
คำว่าปูครับ
คำว่า
ปูครับ
ปูอ่ะวิธีการสะกดคือ
ปออูปู
ปออูปูอ่านว่า อ่ะชูให้เพื่อนดูทุกคนดูนะคะเพื่อนวางตำแหน่งถูกต้องไหม
ล่างสระอูไว้ข้างล่าง
ผิด
อ่ะถูกหรือยัง
ถูกแล้วค่ะ
ถูกแล้วอ่านว่าอะไร
ปู
อ่ะเพื่อนทำถูกต้องไหมคะ
ถูก
ถูกต้องเก่งมากนั่งลงได้เหลือสองคนสุดท้าย อ่ะสองคนสุดท้าย
คนนี้เนนไบครับผม
อ่ะเนนใบลุกขึ้นยืน
เนนไบ
แล้วนำเสนอตัวเองเลย
ไป
เสียงไม่ดังไม่ได้ยิน
ว่าแล้วชื่อเนนไบครับ
อ่ะผมชื่อเนนไบร์ทแล้วไงต่อคะ
จะมา
จะมานำเสนอ
เสนอ จะมานำเสนอ
คำว่า ใบเตยเพื่อนได้ยินไหม
สวดมนต์เย็นไงงานวัด
ได้ยินไหมเนนภูมิได้ยินไหมคะ ที่เหลือแบมได้ยินไหมอ่ะคำว่าอะไร เพื่อนจะมานำเสนอคำว่าอะไรได้ยินอ่ะคำ คำว่าอะไร คำว่าใบเตยอ่ะวิธีการสะกดคือ อ่ะเป็นกำลังใจให้เพื่อนเพื่อนได้คำที่ยาวเป็นกำลังใจให้เพื่อน อ่ะช่วยเพื่อนดูด้วยอาทีละคนก่อนก็ได้ ทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนทุกคนได้ยินแล้วก็สนใจเรา อ่ะบอไอใบ อ่านว่าใบ อ่ะคำต่อมา อ่ะทุกคนตั้งใจดูนะเดี๋ยวจะหาให้ดีๆอ่ะคำต่อมา
มันไม่ใช่กู้ภัย
อ่ะช่วยเพื่อนดู อ่ะสะกดให้เพื่อนฟัง
ไฟ
บออะไร ตออะไรคะ
ฝาเนี่ย
บออะไรนะ
อันนี้โฟกัส
ตอเอยอเตยใช่เหรอสระอะไรสระอะไร ตอเอยอเตย อ่านว่าเตย รวมกันเป็นคำว่า วางตำแหน่งถูกหรือเปล่ายังไม่ถูก อ่ะอ่านว่าอะไรคะ รวมกันอ่านว่า อ่ะรวมกันอ่านว่าอะไร อ่ะรวมกันอ่านว่าอะไร
ใบเตย
อ่ะรวมกันอ่านว่า
ใบเตย
เพื่อนวางตำแหน่งถูกต้องไหม ถูกต้องอะไรคือสระ
สระเอกับสระไอ
เวลาสะกดอะไรคือสระ
สระ
สระไอคือคำว่าใบแล้วคำว่าเตยล่ะสระอะไรเนี่ยคำว่าเตย
สระเอ
ใช่เหรอเราเห็นรูปสระเอก็จริงแต่มันคือสระอะไร
สระเอ
สระเอเวลาเราสะกดตอเอยอเตยถูกต้องไหมคะ อ่ะจำให้ดีนะเดี๋ยวต่อมาจะให้ผู้หญิงเป็นคนทำกิจกรรม อ่ะคนสุดท้ายคือใคร อ่ะที่ตั้งใจทำ คนสุดท้ายแล้ว เสียงดังอ่ะที่เหลือตั้งใจดูตั้งใจดูเพื่อน
สวัสดีครับผมชื่อสามเณรเก้าครับ
สามเณรเก้า วันนี้จะมานำเสนอคำว่า
วันนี้ มานำเสนอคำว่า
ครับ
ผมไม่ได้ยินเลยครับ
อ่ะเสียงดังเพื่อนไม่ได้ยินมีเพื่อนไม่ได้ยินเราก็ต้องพูดเสียงดังเอาใหม่สวัสดีครับ เสียงดังตะโกนเลย สวัสดีครับ ไป
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
ผมชื่อจำนวนเก้าครับ
วันนี้จะมานำเสนอคำว่า
ไฟจะมานำเสนอคำว่า
อะไร คำว่าอะไร คำว่าอะไร คำว่าพุไฟ อ่ะสะกดยังไงคะ สะกดดังๆสะกดดังๆพออุพุอะไรต่อ
ไฟ
พอไอไฟ
แปลว่าอะไร
อ่านว่าอะไร
ไฟ
พุไฟก็เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอ่ะพุไฟ อ่านว่าพุไฟท่องตามตำแหน่งถูกต้องไหมคะ
ถูก
ถูกต้อง ใช่ไหม อะไรคือสระ
อ๋อที่ ใหม่กันอ่ะอ๋อรู้ละ
คำว่าพุอะไรคือสระ
เก้าที่สี่
สระอุอ่านว่า
มึงลองไปเอาคำยาวๆมาแล้วมึงท่องให้เขาฟัง
พ
มึงกล้าปะ
พอ
คำยาวๆ
พุ มันคือพยัญชนะบวกกับสระอ่านว่าพุต่อมาคำที่สองคำว่าไฟ
ยาวเนี้ยแต่ยาวมาเนี้ย ถ้าเป็นพยัญชนะอี ยาวนกเวน
คือสระอะไร
ยาวเนี้ย
สระไออะไร
ใครกินขวดน้ำจาก
สระไอไม้มาลาย
น้ำ
อ่านว่า
ใช่
ไฟ พยัญชนะคือฟอฟันกอไอไฟ รวมกันเป็น
ไฟ
พุไฟ พุไฟ ความหมายของมันคืออะไร เราเคยเห็นไหมพุไฟเนี่ย
ไม่เคยค่ะเคยแต่ไฟ
ไฟพุพุไฟ ไฟพุมันก็คล้ายๆกันเนาะ คือสิ่งที่เราจุดขึ้นไปบนฟ้าใช่ไหม
แล้วมันก็จะแตกดังป้อง
อ่ะ เดี๋ยวเราต้องถามแล้วว่าทำไมถึงสามเณรเก้าทำไมถึงได้เรียงเขาว่าเป็นพุไฟ เพราะอะไร เราเคยได้ยินคำนี้ถูกต้องไหม เคยได้ยินไหม
จะเดินไป
เราเรียนมาเนี่ยเคยได้ยินไหมคะ
ใส่บาตร
เคยได้ยิน เคยได้ยินจากที่ไหน จากที่ไหน เราเคยได้ยินคำนี้จากที่ไหนคะ เคยได้ยินจากที่บ้าน ใครพูด ใครพูด พ่อแม่เหรอ หรือปู่ย่าตายาย
ไฟแม่
เคยได้ยินแม่พูดจึงได้คำว่าพุไฟมาให้พวกเราได้เรียนรู้กันในวันนี้นั่นเองเนาะ เสร็จแล้วไปพักได้ เดี๋ยวต่อมาจะให้ผู้หญิงเป็นคนทำกิจกรรม
อ้าวผู้ชายพักได้แล้วเหรอ
ผู้ชายพักได้แต่ว่าไม่ได้ให้ออกไปข้างนอกให้ตั้งใจดูเรื่องผู้หญิงต่อ เสร็จแล้วเดี๋ยวให้ผู้หญิง